ไปที่จังหวัดตราดครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดมีการจัดแข่งขันกินผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์แหมสร้างสีสันให้กับงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดได้อย่างดี นายเทวินแสวงศิลป์ปศุสัตว์จังหวัดตราดครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดจัดกิจกรรมแข่งขันกินผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ขึ้นครับเพื่อรับรางวัลเป็นไข่ไก่โอ้สร้างสีสันให้กับการจัดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2566 ได้อย่างดีครับจัดขึ้นที่นี่กำลังกินเลยฮะบริเวณเต็นท์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตราดครับสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับการจัดการแข่งขันกินผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ก็เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมแข่งขัน กินผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีหมูต้มไก่ต้มเป็ดต้มแล้วก็จะมีไข่ไก่ต้มอีก2ฟองตามด้วยน้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่าอย่างละ1ขวดครับกติกาคือผู้แข่งขันคนไหนเนี่ยกินผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะเลิศครับและก็จะได้รับรางวัลเป็นไข่ไก่1แผงนี่30 ฟองฮะรองชนะเลิศอันดับที่1ไข่ไก่20 ฟองรองชนะเลิศอันดับที่2ครับได้ไข่ไก่ไป10 ฟองก็มีประชาชนเยาวชนนะครับผู้ที่สนใจเนี่ยมาร่วมแข่งขันจำนวนมากทีเดียวครับท่ามกลางกองเชียร์แหมเชียร์กันน่าดูเหมือนกันนี่ฮะเด็กๆเยาวชนก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับถ้ากินเก่งนะครับก็จะนึกถึงบรรยากาศคล้ายๆกับการวิ่งวิบากฮะกินปาท่องโก๋ กินขนมโกกินน้ำอัดลมแบบนั้นฮะ นอกจากนี้นะครับภายในงานวรกรรมหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2566 ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดก็ยังจัดกิจกรรมการประกวดปลูกผักยกแคร่เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยหันมาปลูกผักบริโภคเองในครัวเรือนครับแล้วก็ยังเป็นการช่วยประหยัดพื้นที่ดูแลรักษาง่ายพืชผักก็โตไวดูแลและกำจัดวัชพืชได้ง่ายครับโดยมีทางด้านของอำเภอต่างๆส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันรวมๆแล้วเนี่ย7ทีมด้วยกันนี่ครับปลูกบนแคร่เลยนะครับสำหรับผลการประกวดปลูกผักยกแคร่เนี่ยก็ปรากฏว่าทีมที่ชนะเลิศครับเป็นของทีมกศน.อำเภอบ่อไร่นี่ส่วนทีมรองชนะเลิศอันดับที่1เป็นของทีมชาวเกาะจากอำเภอเกาะช้างครับและทีมรองชนะเลิศอันดับที่2เป็นของทีมแคร่ผักริมเลจากอำเภอแหลมงอบโดยมีนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเป็นผู้มอบโล่รางวัลและก็ประกาศนียบัตรมีมอบให้ด้วยนะครับรวมถึงเงินรางวัลก็มีให้ครับกับผู้ที่ชนะเลิศรองชนะเลิศรวมถึงรางวัลชมเชยครับโดยมีคณะธิดารกำหวานประจำปี 2566 ชุดขาวที่เห็นยืนอยู่นะครับ4 คนมาร่วมแสดงความยินดีกับทีมที่ได้รับรางวัลด้วย